อังคารที่ ยี่สิบ กย หกห้า ครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ของปลายเบิร์ดสุขุมสุขคนนะครับเด้อ สมองสุบอล ครับทั่วโลก วันนี้มาตลาดนัด บันจานครับผมอำเภอนาคู ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพชรภักดี Channel สุขุมสุขคน เพื่อนคนทำเกษตร ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนครับ งอควายหน่อยครับผม แต่ก็ย่อมย่อม แต่ว่าคุณภาพ ก็ยังต้องใส่ บัด กล้วยมีสองตัวสองตัวโอ้ยไปทางไหนหน่อยเนาะตายกล้วยกันพี่น้อง มาสวยครับพี่น้องแปดโมงแล้วมันนี่ ได้หน่อยแต่คุณภาพเด้อครับเด้อ สนใจโทษเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งควายก่อนนี่ ครับควายผู้ครับผม อย่างน้ำปลาน้ำดงโอ้ยประมาณนี้ครับผมวิญญาดีครับ ควายผู้ควายผู้ ควายผู้เด้อครับเด้อ โอ้ยหายบ่นอนเนี่ยเนาะ ตัวแม่ย่างดี ของพ่อบอกครับนี่ กล้วยพ่อบอก โอ้ ผม ผมบ้านนี่ครับเด้อเจ้าของเพิ่น เลาะทั้งพุ่นโอ้ฝนก็ตกดีแท้ๆบ่สนเจตนาไปใส่เบ็ดเด้ แต่เบ็ดได้เด้อครับเด้อเจตนานี่ เอาไปใส่เบ็ดได้นะ
ได้แล้ว
ของผู้ใดหน่อยเนาะครับผม
ของเพิ่นแก้เสื้อแก้ล่ะ
มันซื้อกันหรือบ่ ผู้เนาะ
ลงงัวงามให้นะไอ้
ตัวผู้วันครับผมนี่ขายแล้วบ่
ยังครับยัง
โอ้ลงคุยกัน
มันเป็นลงงัวงามให้นั่น
ลงคุยกันครับก็ตัวนี้หลายนี่พอ
เพิ่นตัวนี้สามหมื่นเอ็ดครับ
สวัสดีครับผม สามหมื่นเอ็ดตัวผู้
ครับผม
ความสูง ประมาณร้อย
ร้อย สิบบ่ร้อย สามสิบหรอบ่ครับตาม
สามหมื่นเอ็ดนาะครับเนาะ เอามาจากตัวพอ
ตัวเดียวนะเพื่อน
โอ้ยครับมาจากตัวครับผม
ว่าสองว่าสอง
มาสอบครับ เลี้ยงไงนี่บอกครับพวก
บ่มากบ่ไอ้ มากบ่
สามหมื่นเอ็ดต่อรองต่อรองกันได้ครับผม สามหมื่นเอ็ดครับผมหน้าตาดีนะครับเด้อตาแต้มน้ำตังหาก มีตาแต้มพร้อมนะครับเนาะอู้มะพร้าวใหญ่เล็บแข้งเล็บขาดี แข้งขาดีนะครับเด้อสามหมื่นเอ็ด พ่อพ่อยังครับผม พ่อยังให้พ่อยังครับผม
บ่การครับ
บ่การคือเก่าแล้วเนาะ อืมฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อหามีคนสน
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
สามเจ็ดสามศูนย์สี่แปดเจ็ด
กับพ่อกันอยู่อำเภอใดครับผม
นะพูดเนี่ย
นาพูนเนาะแต่ว่าตัวใดครับผม
พูดพูดงามเอาลง
อู้สุดๆมันบ่ครับ
ครับผม
ครับผมไปเบิ่งว่าพ่อกันครับ งัวสองบ่ครับ
ครับครับง่วงง่วง
โอ้ยพ่อใหญ่
จ้างมอเตอร์ไซค์มือเด้อ
ต้องใส่นี่
ว้ายแล้วคิดตัวน้องรถ
ลงคลิปงามๆรอๆกันออก
มันมันมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องอยู่บ้านนี่จะกลับมาเรื่องของอ้าย
หน้าป้อม
เออเรื่องใครเรื่องมันอยู่
โอ้กับเงาเงานี่ ในเงาปานนี่ ราคาหลายไปไหนพ่อ หลายไปไหนพ่อนี่
เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดครับ
อ่าหมื่นเจ็ดใช้เลือด
สายเลือดซีว่าครับ
ซีไว้นะครับเนาะ ลูกเต้าเรากอซีไว้ครับโอ้แข้งขาดีใหญ่เงาเด้อครับเด้อ
ใส่ดีสีดี
อืมสีดีคือมีเพ่งเนาะแบบนี้ สีแดงเนาะครับเนาะสีไว้สีแดงงามจนแสบตาเด้อครับเด้อแข้งขาดี
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับต่อร่องมาพี่น้องพอการ เบอร์โทรใส่คลิป เรื่องเบอร์มีครบครับผม หู
กระทบ
กระทบออกบดมาพ่อ
ครับผมครับ
บดบดเนาะโอ้ยครับผม ความสูงประมาณร้อยสามสิบเลยป่ะพ่อ
สามสิบกว่าแล้วครับ
สามสิบบวกนะครับเด้อไทยยกสูงดีนะครับเด้อไทย ไทยดีไทยงามครับแดงจนแสบตาแดงดีแดงงามครับผมแข้งขาดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
แข้งขาดีเบอร์ลึง
ว่าอายุเพิ่งได้หกเดือนกว่า
หกเดือนกว่า
ครับผม
แยกแม่มาบ่ครับ
แยกแม่มาครับ
อืม พอการโทรมาพี่น้องใต้คลิปเบอร์โทรใต้คลิปครับผม ถือว่ายืนงามสง่าเนาะครับพ่อเนาะ
เขาท่ายเขาหางดีก็ครับ
หางหางหางแขบ่ครับ หางแขเนาะหางใหญ่หางเงาเนาะครับลามดีครับเนื้อหนังครับ อีกตัวหนึงครับผม ได้ไหมนะครับ
ตัวนั้นเปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดนะครับพอกันก็โทรมาครับพี่น้องสามหมื่นเจ็ดโอ้บ่สูง
แม่สาว
ความสูงเท่าไหร่เนี่ยเนาะ
ร้อยสามสิบบวกอยู่แล้วครับ
ร้อยสามสิบบวกสามหมื่นเจ็ดราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับพร้อมที่ผสมนี้ว่าตอน
อืมความที่ผสมบ่ครับ
ครับมันมันโค้งมูแล้ว
อืมแม่สาว
เห็นเลือดเห็นอย่างมันออก
แม่สาวบ่ครับผม
ครับผมแม่สาวนี่
อืมได้จักปีเนาะผม
สิเข้าสองปีแล้วครับ
ความผสมนะครับเด้อสามหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับผม
ครับผมโทรมาพอกันเบอร์โทรแต่คลิปแข้งขาดีบ่ทกบ่ถอนเนาะครับ
แข้งขาดีรับประกันคุณภาพ
โอ้
ท่านตายเกี่ยวนี่มัน
โทษโทษโทษ บ่ท่านทายแก้วนะครับเด้อเรื่องดีเบอร์ดีครับโตยาวครับ ความสูงความสูงเอาสูงหลายปานใดเนาะพ่อนี่เนาะ
ร้อยสามสิบบวกแล้วครับ
ร้อยสามสิบห้าได้เนาะ
ได้ครับ
ครับผม ครับเนื้อหนังดีนะครับเด้อแน่นแน่นหนาๆครับผม หางดีหามกะลามงามครับโตกะเหย้าบือกะเหย้าขากะเหย้าครับผม
รับตัวดีนี่
ลำโตดีครับ
เพียงแต่ว่าสีมันบ่ได้สิ
ครับสดดีอยู่เนาะเนื้อหนังดีครับผมสามหมื่นเจ็ดพอก้านครับผมโทรมาครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าต่อร่องได้ทุกตัวนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ในห้อยไผ่เด้อพอไผ่เด้อครับเด้อ
แปดหมื่นกว่า
แปดหมื่นกว่า
อืม
ต้องบ่ครับผม
ต้องไว้แปดหมื่นห้าต่อรองได้อยู่
แปดหมื่นห้าต่อรองได้ครับผม นี่คือ แม่สาวหรือผสมแล้วผม
แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะครับเนาะ แม่สาวบ่ท่านพ่อสม
เบิ่งเอามันเห็นได้ครับ
ขึ้น เนื้อหนังหนาย่นครับผม เป็นโรคเศร้าแล้ว ครับผม ตุ่มบ่มีครับแปดหมื่นห้านะครับเด้อ ลูกลูกเต้าเล่ากอผู้ใดพอ
หูพร้อม
หูพร้อมเนาะ
แค่ลูกเต้าเราพอนะไม่ได้ถามเขา
โอ้มีพอพันธุ์อยู่เลยเนาะ
เออมี
แข้งขาดีเนาะครับเนาะบ่ บ่ทกบ่ถอน แข้งขาดีบ่ทกบ่ถอนหนาครับผมความสูงอะไรเนี่ยพอ
มันก็สิร้อยห้าขึ้นอยู่แล้ว ร้อยห้า
ร้อยห้าบ่ครับ
ร้อยห้า
โอ้หนาครับผม คือว่าหนาแน่นๆนะครับเด้อย่นย่นดีเป็นตะเลี่ยงนะครับเด้อพี่น้องเด้อครับโอ้มากิ่งกลางปอไผ่คนเดิม
อืม
เขาวงบ่ครับ
เขาวง
เขาวงครับเด้อแข้งขาโอ้ใหญ่เนาะแข้งขาใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ ครับผม
เบอร์โทรก็บอกไป
ร้อยห้าได้ เบอร์โทรพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามหก
สองสามหก
แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ลุงไผ่ละโทรหาได้โทรหาได้ต่อรองได้
ลุงไผ่นะครับเนาะต่อรองได้เนาะครับเนาะ ครับผมลดได้ต่อรองได้คุยกันได้ครับแปดหมื่นห้าเนาะพ่อเนาะ
หู้ง่วกะ เออแบบ
ลำโตเงาๆหางกะเงาเด้อครับเด้อ ครับหางลามดี ครับบือสุดปัดออกหูกระทบบ่พ่อ
หูกระทบ
หูกระทบ บดพร้อม ครับหน้าตาดีครับรอครับสวยๆเลย อืมได้จักปีพ่อนี่
มันก็สิบ่เป็นปีกว่านี่
ปีกว่านึงบ่แปดหมื่นห้าอุ้ย
บ่จับได้งวด
เครื่องดำนะครับเด้อหางดีหางแฉหางแง่บ่พ่อ หางแง่หางแฉหางจระเข้ โอเคครับเลี้ยงง่ายคุ้นพร้อม
หูพร้อม
เชื่องเนาะครับเนาะเชื่องดีนะครับเด้อถือว่าใหญ่เบิ่งงามพอไป
เครื่อง
มีเอามาตัวเดียวบ่พอ
สองตัวอยู่นี่ตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งลายไปไหนครับพอตัวน้อย
ตัวนั้นเศร้าปลายนี่ละ
เอานักชมอีกตัวต่อไปครับพี่น้องสาวห้าสาวห้าพอไพ่คนเดิม
เศร้าห้า เศร้าห้านั่นตัวนั้น
ต่อรองได้พอไพ่ สาวหานี่แม่แยกมาบ่พ่อ
เออเรียกแม่มันออกขายแม่แล้ว
เป็นง่วนไทย ไทยใหญ่คือกัน
ให้บ่มันอยู่
ไทยบามันเนาะครับเนาะ แม่สาวน้อยครับผมลูกสาวน้อยนะครับเด้อสองหมื่นห้าถือว่างามถือว่าใส่ได้ สองหมื่นห้าครับผมโทรมา มีรถรับส่งฮอดบ้านบ่พ่อ
มีอยู่ คุยกันได้
คุยกันได้เนาะราคารถรับส่งนะครับเนาะฮอดบ้านฮอดจอง โอ้ยเรื่องบือ เป็นแต่กินหญ้าดี แต่เลี้ยงง่ายเนาะพ่อเนาะ
ยังไง
ครับผมหัวโหนกโม่ดีครับหนอกกะใหญ่โอ้ร้อยห้าสิบครับยาวครึ่งหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตครับผิดตกประการใดก็ขออภัยครับไม่ชัด เมื่อวานบ่ได้เซ็ตหน้ากล้องเพิ่นว่ามั่วจังหน่อยมัน โอ้ครับผม แปดหมื่นหาต่อรองได้นะครับเนาะ
โทรหาเบอร์นี่ล่ะ
ครับพอไปขอ ครับผม บอก
มีหลายตัวให้เบิ่งอยู่อยู่เฮือนก็ได้
อยู่บ้านก็มีนะครับเนาะไปเบิ่งหน้าคอกตัวจริงก็ได้เนาะครับเนาะ
มีมีรุ่นนี้ก็มีม่านแล้วก็ได้
ม่านก็มี
ม่านก็มีรุ่นงวดรุ่นใหญ่รุ่นนี้
ไปเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับโทรจริงกลางสอบถามได้ครับเบอร์โทรใต้คลิป
หลายตัวหลายตัวให้เบิ่งอยู่กันมา
ครับผมหลายตัวเนาะ
แม่ลูกก็ได้
อืมถือว่าสดถือว่าใหญ่ถือว่างามเนาะครับเพาะ ย่นย่นครับหนาหนาแดงแดงจนแสบตาเด้อครับเด้อ แข้งขาดีบ่ทกบ่ถอนทกถอนขืนกันเลย
บ่โดน ประกันให้
ครับผมประกันทกถอนบ่บ่ทันได้สมเนาะพ่อเนาะ
บ่ว่าทันสูง
ขึ้นจักเทียไปพ่อ
โอ้ยังว่าสุกเอามา
โอ้ซื้อเข้ามา แปดหมื่นห้าครับผมโทรมาต่อรองกันได้ครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมครับพ่อ นี่ห้อยหยังเนาะครับ
ห้อยคมครับ
ห้อยคมบ่
ครับครับ
อืมหลายไปเลยครับปูนี่ครับผม
สี่หกครับ
คมลูกปูป่ะครับ
ลูกภูลูกภู
แม่แม่ลูกปูนะครับเด้อ
แม่ลูกอ่า
สี่หมื่นหก
สี่หมื่นหก
โอ้เนื้อหนังดีเนาะได้ยักปีแล้วก็ได้จักลูกแล้วครับผมนี่
เนี่ย ผมว่าลูกสามครับ ลูกสามลูกสองนี่สามอยู่ท้อง
ลูก อืมโอ้โอ้โทษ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 
อ่า อ่า
เป็นงัวบ้านบ้านเฮาเด้อครับเด้อเขาเอิ้นงัว
ครับ
นวล
หัวไทย
นวล
ครับ
บะ บามันนวลบ่
ประมาณนวลครับ
อืมครับผม
หัวโบดครับหูดำหีดำแม่มัน
บ่ อืมหูดำ ขอบตาดำหูดำนะครับเด้อกับเครื่องดำพร้อมหางกะลามดีเนาะ
ครับ ครับครับหางลามดี
ลูกนี่ ลูกนี่ มีลูกเต้าแล้วกอบ่ครับลูกเขา
มีมีครับมี
ลูกสายเลือดได้ครับผม
อัน ตัวนี้หันลูกกันบักเคฟครับ
เอฟ สามหนึ่งเนาะ
ครับครับครับ
ครับผมได้จักเดือนแล้วครับ
ได้ หกเดือนแล้วครับ
หกเดือนเนาะ
ครับครับ
ครับผม แม่นี่ลูกลูกในท้องมีบ่ครับผม
วางสงสัยวางอยู่ครับเพราะว่างัวซื้อมาครับ
คือมาบ่ท่านได้ตรวจท้องได้หยังเนาะครับผม
แมนแมนครับ
ขอราคาไหมครับพ่อ สี่หมื่น
สี่หมื่นหกครับ
สี่หมื่นหก
ครับ
ราคาต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อครับผมพอคม
ครับครับ ครับครับ
ความสูงหลายปานใดพ่อนี่
ความสูงร้อยสี่สิบสองครับ
ความสูงร้อยสี่สิบสอง
ครับ
ครับกินยาดี
กินหญ้าดีครับ
เลี้ยงง่ายเชื่องบ่ครับพ่อ
เลี้ยงง่ายเออแมน
เชื่องคุ้นดีเนาะ
ครับครับคุณหูดี
โอ้ครับผม ครับถือว่าเนื้อหนังดีนะครับเด้อโพนเนาะสายโพนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
สายอ่างสายโพนนมดีสีเต่าเด้อครับเด้อหางยาวครับผมฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่
แปดสี่
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
ครับผม
ครับผมสนจิตสนใจพี่น้องเด้อโทรมาเด้อพี่น้องเด้อสนจิตสนใจอยากได้ค่ากองเงินฝากธนาคารครับสี่หมื่นหกนี่ต่อรองได้เนาะครับเนาะครับ
ครับ แมนต่อรองได้ครับครับ
อืมถือว่า ราคานี่บ่แพงครับเพิ่มมีทองพร้อมซื้อสองได้สามเลยนี่
ครับ แมนแมนครับ
ครับผม เออนมก็ดีเนาะหางงามครับมองท้ายครับผมพอคมนะครับเด้อ โตเด้อพี่น้องเด้อขาวนวลใหญ่งามครับปลามันใหญ่นี่ละผม ความสูงก็สูงครับผมโอ้ เครื่องดำนะครับเด้อ ลูกกัน เค เอฟ สามหนึ่งตัวผู้ครับผมได้หกเดือน เนื้อหนังเป็นมัดคือกันแล้วผมลูก สี่หมื่นหกพ่อคมต่อรองได้ครับ หนาเบื้องตาครับผม ประมาณลูกสามนะครับเด้อ ครับอายุอยู่แต่ว่าขายถือคือเก่า ครับผมประมาณนี้ ตลาดบ้านจานเฮาเพลงก็มีนะครับผมเพลงก็มีฟังพร้อมยันติดลิขสิทธิ์อยู่ขอบคุณครับอันนี้เลือดร้อยบ่เนี่ย เลือดร้อยหรือเลือดแปดสิบ มันมีเขานี่ ต้องพอดีเนาะหลายไปเลยพ่อ
เจ้าบาทมาเปิดไว้อยู่
สามหมื่น
โอ้โหนี่
แต่งเขามาเรียบร้อยแล้วครับเด้อสามหมื่น ฮะ โอ้
เปิดสามหมื่นเปิดนี่แหละ
ของพ่อบ่ครับ
เปิดห้าสิบสองครับ
ห้าสิบสองครับเนาะหมดสามหมื่น
ครับ
โอ้สูงใหญ่ปานนี้สามหมื่นมันก็เอาที่แล้วเนาะ ห้าหมื่นสองนะครับพี่น้องเด้อความสูงหมดร้อยห้าสิบบ่พอ
ร้อยห้าสิบบวกอยู่ดอก
โอ้ครับหนังหนาทาใหญ่เนาะแข้งขาดีครับเด้อ ร้อยห้าสิบสองทั้งยาวทั้งใหญ่เนาะ
ทั้งยาวทั้งใหญ่ครับ
ทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับเด้อหางกายยาวลึงกายยาวโตกายยาวขากายยาวครับพี่น้องห้าหมื่นสอง งัวเฮาจะใส่ครับผม
งัวอยู่นี่ครับงัวอยู่บ้านผู้เล่นสร้างนี่ครับ
ผู้เล่นสร้างใกล้ๆเนาะโอ้
ครับ
บดพร้อมบ่ครับผม
ครับแมน
หูดำ
แดงบด
เครื่องดำแดงบดนะครับเนาะ ห้าหมื่นสองใหญ่ยาวมีสถานะท้องเลยครับผม
ยังครับยังยังทันได้ทับง่วนเขายังได้แถวสองคู่
โอ้บ่ทันได้พ่อเนาะ
ยังครับ
บ่ทันทวน ครับผมราคาห้าหมื่นสองนี่สามารถต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะครับเนาะมีรถรับส่งบ่ครับผม
มีมีครับมี
อืมคุยกันเนาะครับจังไดครับผมโอ้
ครับคุยกัน จังไดโทรมา
ร้อยห้าสิบบวกพุ่นเนาะ
พุ่นละครับ
โอ้ยใหญ่ยาวครับผมลึงบือกับแข้งขาดี
เบิ่งคักๆก็ได้
เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยงเลยครับหางยาว
พิจารณาแล้วกัน
โหยาว
ครับ
ไง
เล็บดีตีนดี
เล็บดีตีนดีครับประกันตำนี้
โอ้เลี้ยงบ้านๆบ่ครับนี่
เลี้ยงมันบ้านครับนี่
บ่แม่นงัวขังนะครับเด้อ
บ่บ่
คันงัวขังตีนมันสิจางเนาะครับเนาะครับหางใหญ่หางยาวครับลากดินเลยครับผม
แม่น
หางจระเข้ ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
ศูนย์สามเก้าเจ็ด
ศูนย์สามเก้าเจ็ด
ครับโทรมาเลย
กับห้อยยังครับผม
สนใจห้อยบีครับ
ห้อยบีนะครับเด้อ
ครับครับ
ผู้เรียนสร้างเฮาพี่น้องโทษเด้อพี่น้องเด้อสนใจคักก็ฝากธนาคารครับพี่น้องฝากธนาคารธกสเพิ่นบ่ให้ดอกได้ซุมื้อนี้
ผู้เรียนสร้างเขานี่ล่ะ เรียน <laughs>
เกษตรกรเอฟซี
แม่นเยอะละครับ
เพื่อนคนเกษตรก็เจ้าว่า
แต่ว่าถ้าว่าว่าท่านได้ท่องท่านน่ะท่านทับจักเทื่อ
อืมครับผมได้จักปีเด้อครับมันครับ
มันบ่หยุดสองปีปลายนี่บ่
สองปีไปเนาะโอ้ถือว่าสวยถือว่ารอครับ
ลองลุ้น
สวยสวยงามๆครับผมหน้าตาดีนะครับเด้อ สดสดครับผม เขาหลุนสายหลุนเนาะสายหัวหลุน
เพิ่นเอาเขาบ่อยู่แต่บ่ลุ้นล่ะเพิ่นเอาเขาบ่อยู่
ว่ามัน โอ้ว่ามันเงือกเลือดลอยเนี่ยมันสีขาวเลือดลอยเลยเขาตีมานี่มันเป็นหยังครับมา
ตีมานี่มันคน มันงัวงัวบ้านล่ะอยากเฮ็ดแบบฟาร์มน่ะมันบ่เป็นบาดนี่
อืมเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบเลือดลอย
ครับ อยากเฮ็ดหน้าๆแต่เฮ็ดบ่เป็นบาดนี่
อืมครับ
งัวนะครับเห็นว่ามือมันเกิดงัวตัวนี้
ก็แม่น โอ้ครับผมถือว่าใหญ่โทษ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 ใหญ่ยาวครับผม ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับเด้อ
มันทับมันท้องขึ้นมานี่ก็จักสิว่าจังไดแล้ว
ครับผมห้าหมื่นสองต่อรองได้เบิด
ได้ครับ
ครับผมต่อได้เบิดมือกันผู้ต่อโดน
ได้เมดมือผู้ต่อโดน
เป็นหาบกระตาได้อพี่น้องเด้อครับหาง ลำ
ประกันตำนี้
ครับเบิ่งไทยเบิ่งครับผม
เบิ่งเลยครับถ่ายงัว
ทก
เลี้ยงบ้านๆงัวบ่ได้กินอาหาร
หางจระเข้บ่ครับนี่หางแขบ่
แม่นครับ
หางแง่หางแขได้อครับเด้อเรื่องบือครับผมโบดเบิดโต เป็นงัว
บ่แม่นฟาร์มดอกคันฟาร์มมันก็เหน็บหูมาแล้วมันงัวเกิดอยู่ในแถวบ้านนั่นล่ะเห็นฮอดมือมันเกิด
ครับผมครับ แต่ว่ามีสายเลือดอยู่
อยากเฮ็ดแต่เฮ็ดบ่เป็นครับ
ครับลูกเต้าเราก็มีหูจักสายเลือดบ่ครับ
ก็ บ่ได้ถามเขาเลย
พอพันธุ์ผสมรับจ้างเนี่ยเนาะแดง
ครับผมคิดว่าเป็นพ่อพันธุ์ผสมอยู่แต่แม่มันใหญ่นะครับแม่มันเป็นงัวบาซิน
ครับผม โอ้ หูกระทบเนาะ
แม่นมันอยากติดสายชินอยู่ดอก
ดำแดงดำหูดำนะครับเด้อ
หูเพียงปากพอดีเลย
แต่ว่าแดงสีได้นะครับเด้อสีถือว่าได้เนาะครับเนาะ
ได้ได้ได้สีได้
งามครับผมผู้มักสายแดงยนต์ครับผมใหญ่ๆโค้งสร้างใหญ่ๆครับต่อรองได้ครับผมขอบคุณมากครับพ่อครับผมขอบคุณหลายๆครับมันๆครับ
ครับผมครับ
สามหมื่นเนาะครับเนาะโอ้ มีท้องบ่นอนนี่เนาะ
บ่เป็นท้องได้เอาลูกออกเลย
โอ้ลูกออกไปแล้วเนาะว่าท่านสม สามหมื่นนะครับเด้อควายบ้านๆเฮาควายภูเขาบ่ครับ
แม่นควายบ้านเฮานี่ล่ะ
เลี้ยงปล่อยขึ้นภูเลย
บ่ได้ปล่อยขึ้นภูดอก
โอ้น้ำบ้านเฮาเนี่ยเนาะโอ้ให้ไปหน้านะครับเด้อถือว่างาม สามหมื่นนี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้
อืมเอามาจากตัวพ่อมันนี่
มาสองสาม
กล้วยกล้วยนี่บ่ครับ
แม่นี่ควายแม่น
แม่นเบิดบ่ครับ
ตัวนั้นบ่แม่นตัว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 
โอ้อีกตัวหนึงเนาะครับเนาะสามหมื่น อืมสามหมื่นสามหมื่นเอาพ่อยังก่อนครับเบอร์โทรขอแล้วตัวเนาะ
เอออันอันอันใช่ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวปะ
ครับผม
เอออันเบอร์เดียวกันนั่นล่ะ
เราไปทายง่วงมันเนาะครับผมเนาะ เขาสิเขาตู้บ่ครับผมนี่
เออเขาตู้กระเทิน
ตู้กระเทินเนาะเป็นกล้วยพื้นบ้านเฮาเด้อครับเด้อสามหมื่น อ่านมดีเด้อครับเด้อ แยกลูกไปแล้วเนาะพ่อ
แม่น
งามงามงามครับผมคือว่าราคาจับต้องได้เกษตรกร
อันนี้ได้
ครับผมบ้านเนื้อได้ ตัวแม่ย่างดี เกือบ ขนมปังเนยมาพร้อม <laughs> มันสิ โมเมนต์ช็อกโกแลตเด้มันขนมปังนมขาว เกือบมาพร้อมนะครับเด้อ ถ่ายแบบบ้านๆบรรยากาศครับผม บรรยากาศบ้านเฮาจังซี่ล่ะพี่น้องอยู่ตรงไร่ตรงหน้าตลาดงัวควายครับ หน่อยอยู่ครับแต่คุณภาพ ของไผวู้ตัวนี้ ครับ เอฟ ซี สุขุสุคนครับพี่น้อง เบิ่งนำกันตลาดบ้านจานอำเภอนาคู สายเนื้อนะครับเด้อนี่สายเนื้อหลายไปไหนพ่อนี่ของไผเนาะ สองหมื่นเนาะสายเนื้อบ่ครับ แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่เนาะสองหมื่นนะพี่น้องเด้อโอ้ยแน่นดีครับผมแข้งขาดีครับผม แข้งขาดีใหญ่ไงครับผมใหญ่แข้งขาใหญ่ครับสมโตครับผมราคาบ้านๆเฮาสองหมื่น มาสองตัวบ่พ่อ ตัวเดียวเนาะโอ้ครับผม สองหมื่นสองหมื่นครับผมประมาณเม็ด ความสูงประมาณเม็ดนะครับเด้อหน้าตาครับสองหมื่นราคานี้ครับผม เอฟ ซี สุภสุคนครับ เอิ้นหาแม่อยู่ตั้งไหนบุ กินยาดีครับ เลี้ยงดีเลี้ยงเชือกครับผม ประมาณนี้นะครับเด้อ สองหมื่น ราคาเปรียบเทียบราคาวัวควาย ตายไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ไปก็คำสาให้กับเจ้าใส่เอียนมาหน่อยต้องเวท
สายเนื้อใจคุณของไผนะพ่อ
คำสาเด้เฮือนเท่าก็เรียน ไปอยู่เฮาสิไปจิ
บรรยากาศนะครับเด้ออำเภอนาคูครับริมถนน โอ้ของไผพ่อเนี่ย
ว้ายเจ้าของไปใส่รองยานั่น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 
โอ้เพิ่นเพิ่น สายเนื้อบ่ครับเนี่ยเนื้อบ่คุณคุณคุณเนื้อเนาะโซโลเล่เนื้อเนาะ
แมน แมน พอได้หัวหน้า
เพิ่นลงคลิปให้ติ
เอ้า เพิ่นจะลงคลิปขายให้นี่แหม โอ้เพิ่นห้องเศร้าสอง
โอ้เศร้าสอง สาม
แม่มันเศร้าเจ็ด
ครับผม
ตัวนั้นเศร้าสองตัวนี้เศร้าเจ็ด
เศร้าเกตกับเศร้าสองแม่ดำมีทองมาเนาะนี่เนาะมีม่านบ่ ทองพร้อมบ่ครับบ่เสื้อหนึ่งแถมหนึ่งโอ้ ดำดีนะครับเด้อ ครับดำบ่ปานใดครับสองหมื่นเจ็ดครับผมอันนี้เศร้าสองสายเนื้อนะครับเด้อ สายเนื้อแม่ซาโลเล่ครับเศร้าสองถือว่าใหญ่ถือว่างามครับผมเศร้าสองสองหมื่นสองนะครับ โทษเด้อพี่น้องเด้อเฝ้าโทรมา นี่เศร้าสองสองหมื่นสอง ความสูงประมาณเมตรยี่สิบ
ห้องสองพัน แต่ว่ามองขายมีอยู่เพิ่นว่า
อืม
ขายมีต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับเนาะ ต่อรองได้ครับโอ้เม็ด
ต่อรองได้
ประมาณเม็ดยี่สิบได้หน่อยเนาะสองหมื่นสองนะครับผมโทรมาพี่น้องสนใจ อันนี้เศร้าเจ็ดเนาะสองหมื่นเจ็ดเนาะ
แม่นครับ
สองหมื่นเจ็ดนะครับเด้อหน้าตาดีครับบดสีดำบ่ทำก็ได้กินเพิ่นว่า ครับงามงามครับครับผมนี่ มันพร้อม
หมื่นนี่แหละ
หางกับโบดเครื่องดำ แข้งขาดีบ่ทกบ่ถอนทกถอนคืนกัน
เบอร์โทรบอกก็แน่น่ะ
เบอร์โทรบ่มีครับเปรียบเทียบก็ได้ครับผม
เบอร์โทรตะโตน
เบอร์โทรพ่อใหญ่ไผได้บ่ ครับผม ติดต่อได้เนาะครับเนาะพ่อใหญ่ไผ่เด้อครับเด้อครับผม อืมครับผมซื้อว่าย่ามงามใส่ได้ลูกจักเดือนครับผมนี่ ท้องท้องในท้องครับผม โอ้ครับผม ท้องใหญ่แล้วครับสี่เดือนนะครับเด้อนมดีสีเต้ามีบือมีลึงสีดำบ่ทำก็ได้กินเพิ่นว่าคือว่า ราคานี่จับต้องได้เกษตรกรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบ่แพงครับพี่น้อง
พอฟัง
พอฟังอยู่ ไปฝากเท้ากสอเพิ่นบ่ให้ดอกเด้อซุมื้อนี้ แต่ว่าเขาเอาดอกน้ำเฮา <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเอาดอกหลายๆแต่บ่ได้เงิน
แม่น แม่น
ดอก
ซื้อมาไปถิ่มไว้ได้กำไรอยู่เด้
ครับผมบ้านเฮาจังได๋ก็เฮ็ดให้ได้แล้วเนาะ
แม่น
ครับผมมีเงินมีทรัพย์มีกำลังเนาะพอเนาะ มีกำลังอะซื้อทิ้งไว้ครับผมออกลงมาเห็นกำไรเลย
ครับแม่นแม่น
ครับครับผมครับผมแนะนำดีแต่พอใหญ่ถูกถูกถูก อืมครับแนะนำดีขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณสุขุสุขคนนะครับเด้อ เอฟ ซี กับตลาดน้อยๆแต่คุณภาพครับผม
ส่ง